ครับเดี๋ยวเราทำความสะอาด รอบแผลที่คอครับ เดี๋ยวเราเตรียมใส่ถุงมือ ใส่แมสใส่ถุงมือ ใส่แมสใส่ถุงมือเรียบร้อย ทำพันไปไหม เดี๋ยวก่อนเราต้องแกะ ผ้าก๊อซที่เรา ทำไว้ของเมื่อวานออกก่อน ของของเมื่อวาน แล้วก็ แล้วก็ ของใหม่นะ พันสำลีพันปลายไม้ แอลกอฮอล์ น้ำยาแอลกอฮอล์ เราจะใช้ประมาณสี่ไม้นะเพื่อทำความสะอาดรอบๆ เราเช็ดเขาด้วย น้ำยาแอลกอฮอล์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ใส่ผ้าก๊อซ ผ้าก๊อซแปะ ทั้ง สำลีพันปลายไม้ แล้วก็ แผ่นผ้าก๊อซสำเร็จรูปสำเร็จรูปแบ่งเป็นแผ่นๆ เพื่อความปลอดภัยของ คนไข้ ใส่ใน บรรจุไว้ใน กล่องพลาสติกปิดฝานะเพื่อ ความปลอดภัยของคนไข้เดี๋ยวเรามา ใส่ผ้าก๊อซครับ หมดไปชุดนึงนะเราจะใช้ผ้าก๊อซสองชุดชุดหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม แผ่น อีกชุดหนึ่ง ไปครับแปะผ้าก๊อซเสร็จ ใส่ เทปนะติดประเทป พันไอ้แปะ แผลโดยเฉพาะนะเอาไปแปะ เราจะใช้สอง สอง สองชิ้น ทำแผลเสร็จเรียบร้อยอันนี้ ขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนคือ ทำความสะอาดช่องปากเขาด้วยน้ำยาบ้วนปาก คนป่วยเขาบ้วนปากไม่ได้ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยคือ สำลีพันปลายไม้สี่ไม้ กับ น้ำยาบ้วนปาก โอเค ไปทำความสะอาดไปทำความสะอาดช่องปาก คนไข้กัน โอเค ทำความสะอาดช่องปากฟันลิ้นกระพุ้งแก้มเรียบร้อยแล้วโดยน้ำยาบ้วนปาก เดี๋ยวเรามาทาวาสลีนกันวาสลีนทาริมฝีปากเขา ทา ทาริมฝีปากเขาเพื่อ วาสลีนอยู่ปลายนิ้วนี่แหละ เพื่อไม่ให้ปากเขาแห้งนะบางที คนป่วยเขานอนบางครั้งบางเวลาเขานอนอาปากปากมันจะแห้ง เราก็ต้องใช้ วาสลีนทาปากให้เขา จะทาให้เขา อย่างน้อยๆคือวันละรอบ ช่วงที่ทำความสะอาดช่องปากเขาเรียบร้อยแล้วไปครับ ปากของปากไม่ใช่อ่าฮุบฮุบ เราจะทา ทาริมฝีปาก โอเคครับเรียบร้อยภารกิจช่วงเช้า